ค่ะชื่อนวพัฒน์นะคะ มาเรียนแก้คิ้วทุกประเภทรุ่นที่หนึ่งค่ะ
อือ
ที่เรียนไปนะคะ
ดูคิ้วน้องเปาสวยไหมสวยไหมนี่
อาจารย์ออกแบบให้
อ่า อ่า
ที่เรียนไปหลักๆคือแก้คิ้วเป็นจริงๆ
อืม
แค่ฟังอาจารย์อธิบายก็คือยังไม่เข้าใจอะค่ะ แล้วพอได้ลงมือ
มันต้อง เห็นของจริงๆได้ลงมือเนาะ
ใช่ ได้ลงมือจริงๆจากลูกค้าจริงๆเลยค่ะ
อืม อืม
มันเข้าใจมากขึ้น
อืม
ไม่ใช่ใครก็ทำได้
อืม
มันละเอียดมากๆค่ะ แล้วก็ การแค่แก้คิ้วนี่มันไม่ได้มีแค่แบบล้างคิ้วแล้วจบ มันมีหลายอย่าง
อืม
มันมีหลายประเภทมากเลยค่ะ มีเป็น
ล้างไปแล้วต้องขึ้นโครงใหม่ไหม
ใช่ ขึ้นโครงใหม่ค่ะ ต้องรอ
บางคนล้างกี่ครั้ง
เยอะมาก2 ถึง 3 ครั้งก็มี
อืม
ล้างเป็นปีก็มีค่ะ
ก็มี คือคนคนหนึ่งเจอกี่เคสล่ะลูกค้าบางคนนะก็จะเจอเรา
บางคนเจอมาทุกอย่างเลย
อืมทีนี้อยากฝากบอกลูกค้าว่าคนไหนที่คิ้วพังน่ะคิดเยอะๆก่อนจะแก้เนาะ
อยากให้คิดเยอะๆ ศึกษาดีๆ
อืม
ศึกษาช่างดีๆด้วยค่ะ
อืมเพราะว่าจะเจอเหมือนลูกค้าเจอมา
ใช่ ถ้าของถูกก็อาจจะพัง
พัง
อาจจะปิงได้
<laughs> เออ
ค่ะ
หนักกว่าเดิมลูกค้าบอกลุกขึ้นมาร้องไห้เลยบางคนนะเออใช่ไหมคนคนเดียวเจอไม่รู้กี่อย่างก็จะเจอ
จากเสียน้อยๆนี่ก็จะเสียเยอะกว่าเดิมมากขึ้น
เสียมากขึ้นใช่ทีนี้ปาเปิดร้านที่ไหนคะ
อยู่ที่มหาชัยแล้วก็พระรามสองอะค่ะ
อืมมหาลัยพระรามสองเบอร์โทรเบอร์อะไรคะถ้าใครอยากไปล้างคิ้วแก้คิ้วพังกับน้องปาวอาจารย์ confirm ได้ว่าเขาทำได้แล้วมือเขานิ่งมากๆเลยนะคะไม่ต้องวิ่งมาหาอาจารย์นกแก้วที่สถาบันก็ได้ลูกศิษย์อาจารย์ก็ทำได้นะคะไม่ใช่ถ้าว่าใครยังทำไม่ได้ก็จะต้องทำไม่ได้ก็คือนี่ปาวทำได้แล้วเขาคำคิ้วใหม่มาส่งสวยมากนะคะ
ถ้าไม่มาเรียนก็คือทำไม่ได้เลย
<laughs> ใช่ไหมคะ
เกือบไม่ได้มาเรียน
ทีนี้งานแก้ถ้าคุณเรียนรู้แล้วคุณโอเคแม้กระทั่งใครทำคิ้วมาแบบ พัง2-3 วันแล้วอยากล้างก็สามารถไหมทีเนี้ย
ค่ะ
สามารถไหม
ได้
ได้เลยเนาะ
เลย จากที่ไม่รู้ เออรู้แล้วมันสบายใจขึ้นเลยนะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อมีวิธีแล้ว
ใช่
สมัยก่อนลูกค้าจะมาแก้คิ้วนี่เครียด
โล่งใจมาก เครียดมาก
ไม่ใช่จะดีใจนะลูกค้าเดินเข้ามาจะแก้คิ้วค่ะเครียด
คิ้วขมวด
จะตอบว่ายังไงดีเขามายังไงของเขาเนี่ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเราจะช่วยเขายังไงดีกลายเป็นเครียดแทนที่จะดีใจว่ามีลูกค้าดันไม่ดีใจดันเครียดเศร้า
เอาเลย ไม่
ทีนี้วันนี้ลูกค้าเรียงคิวเข้ามาเลยนะคะน้องปาวบอกนะคะเอาเบอร์โทรน้องปาวเบอร์อะไรคะ
ค่ะ 095ค่ะ2359875ค่ะ
อืมเอาอีกที
0 095ค่ะ2359875ค่ะ
ดูจากคิ้วช่างนะคะการันตีได้เลยว่าสวยเวอร์แน่ๆนะคะลูกศิษย์อาจารย์นะคะอาจารย์ไม่ได้ว่าลูกศิษย์เรียนเก่งทุกคนหรอกนะคะแต่ว่าคือคนไหนที่พอจะโอเคแล้วก็จะบอกว่าโอเคแล้วเขาตั้งใจมาเป็นเด็กใหม่ไฟแรงที่ตั้งใจทำงานแล้วงานไม่มีพลาดเขาสักคิ้วใหม่มาสวยทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ
มันโอเคมากถ้างานแก้เขาก็ตั้งใจเขามีสมาธิในการทำงานจะสังเกตเด็กแต่ละคนนะคะคนไหนที่ยังไม่มีสติอาจารย์ก็จะจับไว้นานๆ
แต่นะ
<laughs> คนไหนที่มีสติสตังค์แล้วก็มีแบบว่าสามารถลุยได้อาจารย์ก็จะพยายามปล่อยให้ทำงานแล้วก็คือพยายามผลักดันแล้วก็เชิดชูกันนะคะ
ค่ะ
ให้บ้านเมืองเราเจริญรุ่งเรืองกว่านี้เนาะแล้วคนคิ้วพังจะได้น้อยลงนะคะน้องเปาจริงไหมคะ
จริงค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ค่ะ